อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายมุสตากิม มู้หล๊ะ จะออกมานำเสนอหัวข้อเรื่อง ฮิชาม อิบนุ อับดิรเราะห์มาน อะมีรคนที่สอง ฮิชาม อิบนุ อับดิรเราะห์มาน ดำรงตำแหน่งผู้ครองรัฐ อะมีร ในแคว้นอันอันดาลุสในปีฮิจเราะห์ศักราชที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ฮิชามได้รับฉายาว่า อัดดอและฮิชามที่หนึ่ง เขาเป็นผู้ปกครองที่มีความยำเกรงในพระผู้เป็นเจ้า มีความเฉลียวฉลาด และบริหารราชการได้เป็นอย่างดี บรรดาพลเมืองแห่งอันอันดาลุสต่างก็ยินดีในการเป็นผู้ปกครองรัฐของฮิชาม เมื่อฮิชามขึ้นดำรงตำแหน่ง เขาก็พยายามทำให้สุไลมาน พี่ชายของตนมีความพึงพอใจ แต่สุไลมานเห็นว่าตนควรได้รับตำแหน่งมากกว่าน้องชายของตน จึงเก็บความไม่พอใจเอาไว้ เมื่อสุไลมานกลับสู่นครโทเลโด เขาก็ประกาศแข็งเมือง และเรียกร้องให้พวกอันอุมาวิยะห์สนับสนุนตน มีบางส่วนตอบรับ และอับดุลเลาะห์น้องชายของสุไลมานก็เข้าร่วมสนับสนุนด้วย สุไลมานและอับดุลเลาะห์จึงระดมกำลังผู้คนและมุ่งหน้าสู่นครโคโดบา อามีรฮิชามจึงเร่งรุดนำทัพออกมาต้านทาน เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในปีฮิจเราะห์ศักราชที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กองทัพของทั้งสองฝ่ายก็เผชิญหน้ากันในเส้นทางระหว่างโทเลโดโคโดบา กองทัพของอามีรฮิชามได้รับชัยชนะ สุไลมานจึงหลบหนีสู่เมืองมัสซียะห์ หลังจากนั้นก็มีการสานระหว่างสุไลมานกับอามีรฮิชาม ผลคือสุไลมานและอับดุลเลาะห์ยอมร่วมมือกับอามีรฮิชาม ทั้งสองฝ่ายยินดีที่จะออกจากแคว้นอันอันดาลุส พร้อมกับทรัพย์สินจำนวนมากเป็นข้อแลกเปลี่ยน ความขัดแย้งระหว่างพี่น้องจึงยุติลง ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมืองซารากุดเดาะซาราโกซา เกิดการกบฏอีกครั้งภายใต้การนำของมัรรุอิบนุสุไลมาน และซาอิดอิบนุอัลฮุซัย อามีรฮิชามจึงส่งกองทัพภายใต้การนำของอบูอุสมาน ซึ่งสามารถปราบปรามพวกกบฏให้สำเร็จ หลังจากนั้นอามีรฮิชามก็มุ่งสร้างความพอใจแก่ราษฎร ผูกมิตรกับบรรดาผู้นำและบุคคลสำคัญ ตลอดจนโน้มน้าวจิตใจของผู้คนด้วยการให้เกียรติและยกย่องพวกเขา ด้วยเหตุนี้อามีรฮิชามจึงสามารถสร้างความเป็นปึกแผ่นและความสงบสุขแก่ราษฎรในแคว้นอันอันดาลุสได้ในที่สุด การสั่งสอนพวกวิซิโกธและแฟรงค์ เมื่ออามีรฮิชามว่างเว้นจากการศึกและปัญหาภายในแล้ว ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อามีรฮิชามก็เริ่มเตรียมจัดทัพเพื่อทำการศึกกับพวกวิซิโกธและแฟรงค์ ตลอดจนนำเอาการฮิญาตกลับมายังเขตแดน ที่พวกคริสเตียนทางตอนเหนือซึ่งมักจะฉวยโอกาสในขณะที่ชาวมุสลิมมีความยุ่งเหยิงภายใน การทำการศึกเหล่านี้เป็นการสั่งสอนพวกคริสเตียนเสียมากกว่า อามีรฮิชามได้ส่งกองทัพภายใต้การนำของยูซุฟ อิบนุบักติน กองทัพของยูซุฟได้เผชิญหน้ากับกองทัพของเบอร์มานโด กษัตริย์วิซิโกธ และสามารถสร้างความปราชัยอย่างย่อยยับแก่พวกวิซิโกธ ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อามีรฮิชามได้ส่งกองทัพสู่ตอนเหนืออีกครั้ง เพื่อข้ามเทือกเขาพีเรนิส ซึ่งดูเหมือนว่าเป็นการทำการศึก เพื่อสั่งสอนพวกคริสเตียนทางตอนเหนือและภาคใต้ของฝรั่งเศส และสร้างความน่าเกรงขามของชาวมุสลิม ตลอดจนทำให้ความปรารถนาในการฮิญาตนั้นเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งยังสามารถทำให้มีการตีคืนดินแดนทางภาคใต้ของฝรั่งเศส ที่ชาวมุสลิมเคยสูญเสียไปในยุคที่เกิดความไม่สงบในช่วงรอบปลายการปกครองของเหล่าข้าหลวง ต่อมาในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด พวกเบอร์เบอร์ได้ก่อการลุกฮือทางตอนใต้ของแคว้นอันอันดาลุส อามีรฮิชามก็สามารถปราบปรามจนสงบเรียบร้อย การดำรงตำแหน่งผู้ครองรัฐ อามีรของฮิชามกินระยะเวลาราวแปดปี ฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึงฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งมีความโดดเด่นด้วยความมีเสถียรภาพและการปราบปรามการกบฏลุกฮือของฝ่ายตรงข้าม ตลอดจนการสร้างความมั่นคงให้กับเส้นพรมแดนทางตอนเหนือ และการนำเอาความน่าเกรงขามและจิตวิญญาณของการฮิญาตในจิตใจของชาวมุสลิมกลับคืนมาอีกครั้ง ผลพวงของรัชสมัยฮิชาม อิบนุ อับดุลเราะห์มาน อัดดาคิน อามีรฮิชามมีความรักในวิทยาการและบรรดานักปราชญ์ เขามักจะปรึกษาหารือกับเหล่านักปราชญ์และยอมรับถึงสถานภาพอันสูงส่งของพวกเขา ฮิชามมีความรักต่อภาษาอาหรับ และได้กำหนดให้ภาษาอาหรับเป็นภาษาหลักในการเรียนการสอนในทุกๆสถาบันทางการศึกษา แม้กระทั่งในสถาบันทางวิชาการของกลุ่มคนที่ไม่ใช่มุสลิม อามีรฮิชาม อับดุลเราะห์มาน อัดดาคิน ได้สิ้นชีวิตหลังจากการปกครองแคว้นอันอันดาลุสตลอดระยะเวลา เจ็ดปีเก้าเดือน โดยประมาณ ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ และอัลฮะกัม บุตรชาย ก็สืบตำแหน่งต่อมา ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์